ไหว
วันนี้ที่เท่าไหร่
วันที่สิบสิบสาม
สิบสาม สวัสดีวันสงกรานต์ไทยนะครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆ YouTube ทุกคนนะครับผม อยากให้ดูบรรยากาศในปั๊มน้ำมันนะครับผม หอมมากเลยไหน ต้องปิดหมวกตรงนี้ วันนี้ไม่มีใครเลยนะครับผม คนเยอะมากเลยปั๊มเนี้ย เปิดฟังแรกว่ะ
สายป่านอยู่ไหน
นี่ไงสายป่าน <laughs> แตกทักทาย เอฟ ซี หน่อย
สาย
<laughs> วันนั้นป้าถามหาแตกอยู่ ชินวัตรอยู่ไหม ป้าครับนี่ชินวัตรนะครับผม ชินวัตรตัวเป็นๆครับ <laughs> พี่น้อง สงกรานต์ไม่ได้ไปเที่ยวไสพี่น้อง มาปั๊มมันก็นะครับโอ้โห หายหมดเลย นี่แสดงว่าเล่นน้ำเนาะ สวัสดีครับผม เป็นไดแน่นอนครับผมท่านได้ตื่นนอนกันบ่ อืมคือสิมี เอฟ ซี นะครับผมถ้าบ่มีก็ประมาณเดี๋ยว อีกสะอีกสองนาทีก็สิลงแล้วครับผม สวัสดีครับน้องกระปอมครับผม สวัสดีครับผม อะไร มาได้น้องกระปอมกินกาแฟครับ
เฮ้ยสดได้ไลฟ์เลยเหรอ
ไลฟ์สดด้วย
ไลฟ์สดได้ไง
ไหน
เด็กไลฟ์สดได้เปล่า
ได้เนี่ย เห็นไหมไลฟ์สดแล้ว
อันนี้อะไร
ไหน
ร้านเก๋ ร้านเก่าเหรอ
ร้านเก่าร้านเก่า <chuckles>
ร้านเก่า
อืม
เคยไปแล้วเหรอ
เขาไลฟ์สดไง สวัสดีเขาก่อน
ร้าน
สวัสดีเขาก่อน
สวัสดีค่ะ
<chuckles>
ร้านสวยมากเลยร้านเนี้ย
สวยใช่ไหม
ค่ะกินค่ะ
นี่ครับผม พอดี คุณ
ชานมมะชานมสดเอล ฮะ นมสดเอลหอยแครง เออไปดู มีชานมอ่ะ ทางรออยู่เหรอ
เขาบอกว่าร้านเก่า
เออ ชานมนั่นแหละ
ชานมใช่ไหม
เออ
ของหนู
ไม่กินอะไรนมสดเหรอ
ไม่ก็กินชาเย็นไง
ชาเย็นใช่ไหม
อันนี้ทางหนูไหม
จะกินอะไรอ่ะ
มันจะตัวมากันตามคุณไป ตอนนี้
กินอะไรบ้างเนี่ย ไหนดู มีอะไร มีอะไรบ้าง มารีวิวที่มีอะไร นี่คืออะไร
คิดแคทคิดแคทแบบกล่องแนวใหม่
คิดแคทค่ะ แกะกล่องอร่อยไหม
อร่อย
แล้วนี่คืออะไรตัวนี้
และอันนี้คือที่โรงเรียนหนูมี มันอร่อยมากเลยหนูกินแล้ว
คือ กินแล้วใช่ไหม
แล้ววันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
แล้วนี่แล้วนี่คือแล้วนี่คืออะไร
ชาเย็น
ชาเย็นใช่ไหม
แล้วนี่คือดาบพิฆาตอสูร
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเว้ยอันนี้คืออะไรหลุดเลย
อันนี้คือชาปั่นปั่น
ชาปั่นที่ไหน กาแฟปั่น
เขาด้วยนะ
หื
เขาดูไลฟ์หน่อย ไม่มีคนคอมเมนต์แล้วเหรอ
นี่เข้ามาสักคน อันนี้เป็นญาตินะครับพี่น้องครับผม
อย่าแซวผมหน้ามาหนู เฮ้ยฟันฟันหายฟันฟันหลุดอีกแล้วเหรอ
นึกว่า ขนมอยากกิน อยากกิน อยากกิน อยากกินเนี่ย
ทำไมฟันฟันหลุดบ่อยจัง
ขนม
นากระปอมก็อยากกิน
อัน
ฟันอะไร
ขนม
อันนี้เป็นดาบพิฆาตอสูรนะคะทุกคนดาบพิฆาตอสูรดาบพิฆาตอสูร
ดาบิค่าศูนย์
ขอน่ารักคืออะไร
ก็น่ารักไง หนูน่ารักไง
ใคร
แน่เขาอย่า
ขอดูคอมเมนต์หน่อย
มูลองวามูกระดงแล้ว
อยากดูคอมเมนต์
จะเอง
<laughs>
เลยพูดนะ
เห็นไหม
กลองอร่อย
อันนี้คือมานั่งกินกาแฟครับผม
ขอดูหน่อย
ขอดูหน่อยนะเนี่ย
นะ จะเป็นไรก็ไปอันนั้นสิ
อยากดูอยากดูคอมเมนต์อ่ะ
คอมเมนต์อะไรเขายังไม่
บอกจะนำแต่ดาราไว้แต่นะ
นากระปอม ไม่ นากระปอมยังไม่อันนั้น
โอ้ย จักรแลนลงจักรแลนแฝง
นากระปอมยังไม่ไม่
เออ
ไม่เมนมาก็เลยไม่เห็นข้อความ
แต่ฟันตัวนึงก็เรื่องจักรแลน นั่งในกรุงเทพเฮ้ย
แล้วอาจารย์ก็ดู
คนดูแค่หนึ่งคนเองเหรอ
ตัวตัวอย่างกันเลยนะ
คนดูหนึ่งคน
อืม
ก็ยังทำเลยกระเป๋า
เห็นไหม
เอาไปคืนเขา เขาไม่เอาแล้วเขาบอกโควิด
อะไรนะ อร่อยไหมบอกบอกนายอร่อยไหม
อะไร
อร่อย <laughs> นี่นี่ไงน้าเขาอยู่ในเนี้ย
ใครนะ ดูแลนั้นไหน นายบุ้งเหรอ
ไม่ใช่ โอ้น้าบุ้งอะไรล่ะ
มึงไม่อยู่แล้ว
พอเราสอบเธอละ
มองในนับรางแล้ว
เราคุยกันเรากับเทาอยู่เลย
อะไร
อร่อยมากใช่ไหม
กี่เออ
ไม่ก็ครูไม่ว่าเขาบื้น
เอาเทาอะไรไงเทาเหรอ
เอง
นางเอกนางเอก
เอาไปเลย
ใครนางเอกอ่ะ
มาก็พานแต่
<laughs> หนูไง
ปกติมาในนะพานลัง
ขนมขนม
หนู
แจ๊บแจ๊บ
อยาก
หนู
กันโรงเรียนว่าตะ
กินแบ่งหน่อย
หนู
โกนเว้ย
ได้ได้เดี๋ยว
แพรไป
มากับหมอเราต้องเสรี
เดี๋ยวให้กินอ่ะ อ่ะ อ่ะให้หมดเลย
เสรีไงวะ
อ่ะ
<laughs>
ให้
ให้กินใช่ไหม
อืม กินผ่านโทรศัพท์เลย
<laughs> อืมเพื่อนอ่ะเช็ดก่อน
น่าจะโชว์
นี่ที่ช่วย
ไอเก็บไอเก็บอะไรดาวยามือ นี่เอิร์ด
มี
อะไร
นางเอก
นี่ยังไงอะไรตัวเรานี่
ใครนางเอก
<laughs>
ห่างอะไรเนี่ยเห็นไหม
ก็มันจะคุยมาโกนกัน
น่ารักแล้วก็
ตัวแม่นั้นคือว่าโควิด
ขนมขนมอยากกิน
ประกันสังคมไง สี่
แบ่งหน่อย
เออ
ก็เฮ้ย
แล้วก็นางเอก
ก็มันจะ
มาให้
นางเอก
ลงทะเบียน
ก็
<laughs>
แค่ค่าสองพัน
หลานครับผมหลาน
ค่า ปรับมาทาง
บอก
ผมเป็นลูกในหลาน
คุยกับตาเราเอง
น่าจะนำนำมวลในบึ้น
ฮะ
นำมวลในบึ้น
ประกันสังคม ให้คุณราคาขุดฟันมากินประกันสังคมฟรีเจอคาตา
น่าจะนำ
เป็นไดแน่นะครับน้องกระปอมไปเที่ยวไสได้บ้างครับผม
เห็น ไอ้คนก่อนเป็นแล้วดูว่ามันบุญจะแค่เคยต้องปานพูดพูด
ช่วงอัน
ก็ไม่กี่ตู้นะ
สงกรานต์ไปเที่ยวไสแน่ปะ
แต่จะดินไปโรงพยาบาลมา
โอ้ ลายตาตามผมด้วยนะ
มา
ช่วงโควิดอะไรเป็นมันมันหมด
เนี่ย อันนี้ก็คือบรรยากาศอยู่ฝั่งนะ
บอกให้
แย่
ดีสิ
แล้วกันมายายโรงพยาบาลว่านะยายบนมางานนะ
ดีบื้อ
มีคนบอกว่า
ยงจริงแวะ
ข้างบ้านกินเอ่มเหล้าเหรอเหล้าอะไร
อืมเราอะไร
มาเราบิน
เหล้า อ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน
ไปลอยตอนลอย
อืมอ๋อ อันนี้ อันนี้อยู่บ้านก็คือกันเป็นแบบ
มากับ ตอนลอย
มันเป็นนำกันหมดแหละ
เราบินหกมาละ
สไตล์เดียวกันแหละ
ฮะ
เราบินหกมาละ มันไกลจริงๆเลย
เออ
ตอนหลังที่
ให้โทรไป
เหลาเหลาเขาบอกว่าเหลา
เป็นกับบ้าน
เหล้าไม่ใช่เหลามัน
อืม มาตอนตอนที่แค่หาเรานี่
อ๋อ อ่านผิด
อืม
อีก
มันออกโทษกันแรก
อันนี้ซัมซุงเหรอ
ตีตัวรวมลงมาไปครับ
ไม่ใช
โทร่ศัพท์ซัมซุง มีคนดูหนึ่งคนอีกแล้ว
เออไม่เคยดูนะคน
เบื่อเบื่อ
เบื่ออะไร เบื่อเพราะชมไม่ได้นะ
เฮ้ยเฮ้ย เล่าเสียงดังหนวกหูมากมากเอ้า สรุปวันนี้จะมารายการหรือจะมาลายอันนี้กัน
อะไรอะไรกันอะไร
เมาไหมยิงปืนไหม
อะไรตัวมันมันมันพูดแบบนี้ไหม <laughs> เดี๋ยว
<laughs> ขอดูหน่อยขอดูนะ
ดูอะไร
ขอ คอมเมนต์อ่ะ ลาเลน ลาเลนอะไรลาเลนลาเลนอะไร
<laughs> กะบรรยากาศเนาะ กะเล่านี่แหละปั๊มนี่ปั๊มประจำผมแหละ
บรรยากาศนี้ดีมากเดี๋ยวจะลงมาให้ดู
ลงไปไหนยังตกแล้วนะ
บรรยากาศนี้เป็นทุ่งนาจนจน
ทุ่งนาจนจน <laughs> บรรยากาศทุ่งนาจนจนมันมา มันก็บ่ได้ไปไสดอกนอกปลอมช่วงนี้ก็อยู่แถวๆนี้แหละเพราะว่า มัน อันนั้นพร้อมเนาะ ก็อยู่อยู่อัน ก็เขามากินกาแฟก็กลับบ้านแค่นั้นน่ะ
ขอดูคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์มาให้ดูหน่อย
คอมเมนต์ ไม่มีใครไม่มีพิมพ์
หมายถึงคนที่คอมเมนต์น่ะเป็นคนดูคอมเมนต์น่ะ
ยังเลยนี่มาแล้วย่านโควิดครับ
นั่นไง หลานเล่น Free Fire เปล่า
เล่น Free Fire ไหม
เอิ่มบางครั้งก็เล่นนะแต่ว่าแต่ว่า วันนี้ก็ไม่ค่อยเล่นมากเท่าไหร่เพราะ
แต่
Free Fire น่าเบื่อเบื่อมากเลยค่ะ
เพราะ ทำไม Free Fire น่าเบื่อมากเพราะว่า
ปกติเล่นแต่ แต่แต่เดือนเมษาไม่ค่อยเล่นเลย
ทำไมแม่ด่า
เพราะเมษามัน
เพราะว่าแม่ด่าใช่ไหม
ไม่ ไม่เพราะว่ามันเบื่อมากเลยฟรีฟง Free Fire บ้านแก
อะไรพูดไม่เพราะเลย เล่นแต่ก่อนเล่นอยู่แต่ว่าแม่เพิ่นห้ามบ่
เล่นอยู่นิดนึง
บ่ให้เล่นเท่าใด มาเล่นกับพี่ช้างเขาบอกมาเล่นกับพี่ช้าง
ช้างไหน
เขาเล่น Free Fire มีกันไง ใช่ล่ะโอ้เน็ตเน็ต เน็ตเป็นอย่างนะ <laughs> เน็ตบ่บ่เสถียร <laughs> โอเคเนาะน้องกระปอมนะครับผมกะ เน็ตมันบ่ค่อยเสถียรไหนเพราะว่าคนคนมาหลายนะครับผม ก็ขออันไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับผม ก็ โอเคนะครับผมสวัสดีวันสงกรานต์ครับผมครับสวัสดีครับผม สวัสดีวันสงกรานต์ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ